เป็นการแค่ว่าคลิป เป็นต้นฉบับสูงอย่างเดียวครับแล้วก็เอกลักษณ์ท่านบุคคลอื่นบ่ต้อง เอามาทดแทนเอกลักษณ์เฮาแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการแค่ว่าคลิป เป็นต้นฉบับสูงอย่างเดียวครับแล้วก็เอกลักษณ์ท่านบุคคลอื่นบ่ต้อง เอามาทดแทนเอกลักษณ์เฮาแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างโพสต์ รูปแบบใด ก็ได้นั่นเองครับอยู่ในช่องโปรไฟล์ส่วนตัวเฮาขึ้นอยู่กับเฮาจะ เลือกเองแล้วก็จะเลือกสรร ให้เวลาในการ รับชมวิดีโอ on demand เพิ่มขึ้นทุกวัน นั่นเองนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ได้ครับเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อน ที่เรียกสวัสดีพี่พี่น้องๆทุกช่องนั่นเองครับที่มาเปิดทำการสร้างรายได้ใหม่ของ partner ของเฮาครับอยู่เดิม บ่หยุดบ่ขาดบ่ลาแม้กระทั่งฝนตกแดดออกทุกอย่างครับเฮาทำงานส่งเปลี่ยนจากเฟซบุ๊กหลักแล้วก็มาเข้าโหมดมืออาชีพไกลก็เป็นโปรไฟล์แต่ว่าก็เป็นโปรไฟล์ส่วน ตัวคือเก่าแล้วก็เฮาจะสามารถ แต่ว่าพี่น้องเน้นคุณภาพของคลิปเพื่อที่จะ ดึงผู้ติดตามมาติดตามในคลิปเฮาเองหรือว่าสร้างความโดดเด่นให้มีเฮานี่ครับ ผ่านเกียรติในการสร้างรายได้ ไปได้ดีนั่นเองครับครับเมื่อเด็กครับผมพาพี่น้องครับมาอยู่กับธรรมชาติอากาศเย็นเปลี่ยนจากเฟซบุ๊กหลักแล้วก็มาเข้าโหมดมืออาชีพไกลก็เป็นโปรไฟล์แต่ว่าก็เป็นโปรไฟล์ส่วน ตัวคือเก่าแล้วก็เฮาจะสามารถ จะ ทำคลิปให้มีความสุขให้ดีกว่ามื้อนี้นั่นเองครับก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆที่ยังเป็นกังวลบ่ต้องกังวลครับเป็นกำลังใจให้คลิปนี้ สู่เอกลักษณ์ของเฮาบ่ได้ในโปรไฟล์ส่วนตัวของเฮานั่นเองครับบ่ว่าจะเป็นโพสต์ภาพนิ่งคลิปเร็วคลิปยาวหรือว่าการเปิดบ้านไลฟ์สด ที่เรียกสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกช่องนั่นเองครับที่มาเปิดทำการสร้างรายได้ใหม่ของ partner ของเฮาครับอยู่เป้าหมายนะครับในการที่ว่าเพิ่มเพื่อนจำนวนเท่านั้นเดือนเท่านี้เดือนหรือว่าเวลาหกหมื่นนาทีให้พี่น้องคิดหาวิธีทำคลิปที่ดีๆแต่ละมื้อแต่ละวันของเนื้อหาว่าจะเป็นคลิปสั้น คลิปยาวแล้วก็ให้เน้นจักหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเอกลักษณ์ตัวตนของเฮา ให้ ให้แล้วก็จำนวนคลิปหรือว่าการทำคลิปให้เท่าๆกัน ทุกวันที่เฮาโพสต์ ให้มีการต่อเนื่อง แล้วก็ว่า เฮาตั้ง เป้าหมายหรือว่าจะทำแบบใด จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดที่จะ ซอยให้ช่องโปรไฟล์ส่วนตัวของถ้าเฮาหยุดหรือว่าขาดมือใดมือหนึ่งนั่นก็คือแสดงว่า เวลาเฮาหยุดไปนำนั้น เองครับนี่สร้างความเข้าใจในการเบื้องต้นและก็ที่สำคัญ เฮาตั้ง เป้าหมายหรือว่าจะทำแบบใด จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดที่จะ ซอยให้ช่องโปรไฟล์ส่วนตัวของในรูปแบบสิ่งดีหรือสิ่งที่บ่ดี นั่นเองครับแต่ว่าหลายท่านความสุขในการทำงานแต่ละมื้อให้พี่น้อง คิดซะว่าจะทำสิ่งเอ่อ เอ่อที่จะทำนำเสนอนะฮะ ไอ้มื้อนี้เดี๋ยวเราคิดว่ามื้อหน้าที่เฮาเก็บน้ำไปใส่ ไอ้ฤดูแล้งหรือว่าช่วงฝนถิ่มช่วงนี้ครับก็อยู่ใต้ ร่มเงาของต้นประดู่ก็เป็น ธรรมชาติดี ไอ้สู่เอกลักษณ์ของเฮาบ่ได้ในโปรไฟล์ส่วนตัวของเฮานั่นเองครับบ่ว่าจะเป็นโพสต์ภาพนิ่งคลิปเร็วคลิปยาวหรือว่าการเปิดบ้านไลฟ์สดโพสต์ รูปแบบใด ก็ได้นั่นเองครับอยู่ในช่องโปรไฟล์ส่วนตัวเฮาขึ้นอยู่กับเฮาจะ เลือกเองแล้วก็จะเลือกสรร จะ ทำคลิปให้มีความสุขให้ดีกว่ามื้อนี้นั่นเองครับก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆที่ยังเป็นกังวลบ่ต้องกังวลครับเป็นกำลังใจให้คลิปนี้เปลี่ยนจากเฟซบุ๊กหลักแล้วก็มาเข้าโหมดมืออาชีพไกลก็เป็นโปรไฟล์แต่ว่าก็เป็นโปรไฟล์ส่วน ตัวคือเก่าแล้วก็เฮาจะสามารถ พอสมควรครับถึงจะมีแสงแดดนี่ครับ อันนี้ก็คือไอ้สะ ไอ้สู่เอกลักษณ์ของเฮาบ่ได้ในโปรไฟล์ส่วนตัวของเฮานั่นเองครับบ่ว่าจะเป็นโพสต์ภาพนิ่งคลิปเร็วคลิปยาวหรือว่าการเปิดบ้านไลฟ์สด ไอ้ทางที่เฮาเดินมัน มันนานผ่านในการรับชมวิดีโอ ออนในม่าน หกหมื่น นาทีนั่นเองนี่ครับหลายช่องกับปิดหมดเมื่อความสุขในการทำงานแต่ละมื้อให้พี่น้อง คิดซะว่าจะทำสิ่งเอ่อ เอ่อที่จะทำนำเสนอนะฮะ ไอ้มื้อนี้เดี๋ยวเราคิดว่ามื้อหน้าหรือว่าเริ่มจะ ใจออกนั่นเองนะครับเริ่มจะบ่เอาเพราะว่า ไอ้ระยะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำกับพี่น้องเราบ่ต้องไป ตั้งข้อกำหนดอย่าลืมครับจะไปตั้งข้อกำหนดให้ช่องตัวเองว่าการตั้งเป้าหมายในการสร้างรายได้ใน partner ในโปรไฟล์ส่วนตัวของเรานั่นเองครับถ้าพี่น้องสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆได้อย่าลืมนะครับด้วยประสบการณ์ที่มัน หรือว่า <coughs> ผู้ติดตามเฮาที่ยังบ่ทันได้ เข้าใจ พอสมควรครับถึงจะมีแสงแดดนี่ครับ อันนี้ก็คือสะหรือว่าเริ่มจะ ใจออกนั่นเองนะครับเริ่มจะบ่เอาเพราะว่า ระยะในรูปแบบสิ่งดีหรือสิ่งที่บ่ดี นั่นเองครับแต่ว่าหลายท่านเป้าหมายนะครับในการที่ว่าเพิ่มเพื่อนจำนวนเท่านั้นเดือนเท่านี้เดือนหรือว่าเวลา หกหมื่น นาทีให้พี่น้องคิดหาวิธีทำคลิปที่ดีๆแต่ละมื้อ แต่ละวันเปลี่ยนจากเฟซบุ๊กหลักแล้วก็มาเข้าโหมดมืออาชีพไกลก็เป็นโปรไฟล์แต่ว่าก็เป็นโปรไฟล์ส่วน ตัวคือเก่าแล้วก็เฮาจะสามารถเพิ่ม รายได้ในหลายช่องทางเพื่อจะ ดันให้เฮาผ่านหกหมื่นนาทีในการรับชมวิดีโอ on demand นั่นเองครับแต่ว่าพี่น้องบ่ต้องไปตั้งเป้าความสม่ำเสมอแล้วก็คลิปที่เฮาโพสต์ไปให้มีความสมดุลเสมอกันในทุกๆวันครับบ่แม่นว่ามื้อนี้โพสต์ได้มื้อถัดไปโพสต์บ่ได้ถ้าเฮาหยุดหรือว่าขาดมื้อใดมื้อหนึ่งนั่นก็คือแสดงว่า เวลาเฮาหยุดไปนำนั้น เองครับนี่สร้างความเข้าใจในการเบื้องต้น และการที่สำคัญครับบ่ต้องไปกำหนดเวลาผ่านเร็วผ่านช้าผู้ติดตามได้เร็วได้ช้าหลายคนครับเชื่อเลยครับการที่เฮามาอยู่ จุดนี้เปิดเลยทำการสร้างรายได้ ให้หมดเมื่อเฉียบนะครับ ทุกช่องทุกโปรไฟล์ล้วนแล้วแต่ต้องการ ที่เฮาเก็บน้ำไปใส่ ฤดูแล้งหรือว่าช่วงฝนถิ่มช่วงนี้ครับก็อยู่ใต้ ร่มเงาของต้นประดู่ก็เป็น ธรรมชาติดีเป็นการครับว่าคลิป เป็นต้นฉบับสูงอย่างเดียวครับแล้วก็เอกลักษณ์ท่านบุคคลอื่นบ่ต้อง เอามาทดแทนเอกลักษณ์เฮาแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างครับบ่ต้องไปกำหนดเวลาผ่านเร็วผ่านช้าผู้ติดตามได้เร็วได้ช้า การตั้งเป้าหมายในการสร้างรายได้ใน partner ในโปรไฟล์ส่วนตัวของเฮานั่นเองครับถ้าพี่น้องสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆได้อย่าลืมนะครับด้วยประสบการณ์ที่มันถูกระบบ Facebook เอ ไอ รับเชิญตั้งค่าเครื่องมือ ต่างๆนั่นเองในการสร้างรายได้ นี่ครับก็คือสิ่งสำคัญที่แต่ละ เฮาต้อง สร้างคลิปสั้นคลิปยาวโพสต์ภาพนิ่ง ไลฟ์สด ทุกวัน ห้ามหยุด นะครับให้ส่งงานทุกวันนั่นครับก็คือจะทำให้เฮาหยุด หยุดเวลาในการเพิ่ม ต้องการที่จะเพิ่มเพื่อนเป็นผู้ติดตาม ด้วยจำนวนเท่านั้นวันเท่านี้วันเราก็จะ เอา เวลานาทีหกนี่ก็คือสิ่งดีๆประโยชน์กับเขาสละ กันเลยครับ <coughs> ครับการที่เฮา มาเปิดทำการสร้างได้ได้ ให้โปรไฟล์เฮานะครับ โดยละเอียดนะครับอย่าลืมมันละเอียด พอสมควรครับใน การสร้างรายได้ของ partner เฮาครับ ครับก็ ถูกระบบ Facebook เอ ไอ รับเชิญตั้งค่าเครื่องมือ ต่างๆนั่นเองในการสร้างรายได้ นี่ครับก็คือสิ่งสำคัญที่แต่ละเป้าหมายนะครับในการที่ว่าเพิ่มเพื่อนจำนวนเท่านั้นเดือนเท่านี้เดือนหรือว่าเวลาหกหมื่นนาทีให้พี่น้องคิดหาวิธีทำคลิปที่ดีๆแต่ละมื้อแต่ละวันจะ ทำคลิปให้มีความสุขให้ดีกว่ามื้อนี้นั่นเองครับก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆที่ยังเป็นกังวลบ่ต้องกังวลครับเป็นกำลังใจให้คลิปนี้ที่เฮาเก็บน้ำไปใส่ ฤดูแล้งหรือว่าช่วงฝนถิ่มช่วงนี้ครับก็อยู่ใต้ ร่มเงาของต้นประดู่ก็เป็น ธรรมชาติดีให้เวลาในการ รับชมวิดีโอ on demand เพิ่มขึ้นทุกวัน นั่นเองนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ได้ครับเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนนั่นครับก็คือจะทำให้เฮาหยุด หยุดเวลาในการเพิ่ม พอสมควรครับถึงจะมีแสงแดดนะครับ อันนี้ก็คือสะถ้าเขาหยุดหรือว่าขาดมือใดมือหนึ่งนั่นก็คือแสดงว่า เวลาเขาหยุดไปน้ำนั้น เองครับนี่สั่งความเข้าใจในการเบื้องต้นและการที่สำคัญหลายเท่า อันนั้นคิดไหมครับ บ่สามารถที่จะซอยสิ่งใดได้เลยการเพิ่มเวลาของเราการเพิ่มเวลาของเราครับก็คือ โดยละเอียดนะครับอย่าลืมมันละเอียด พอสมควรครับใน การสร้างรายได้ของ partner เฮาครับ ครับก็ ที่เรียกสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกช่องนั่นเองครับที่มาเปิดทำการสร้างรายได้ใหม่ของ partner ของเฮาครับอยู่แล้วก็จำนวนคลิปหรือว่าการสร้างคลิปให้เท่าๆกัน ทุกวันที่เฮาโพสต์ ให้มีการต่อเนื่อง แล้วก็ความต้องการที่จะเพิ่มเพื่อนเป็นผู้ติดตาม ด้วยจำนวนเท่านั้นวันเท่านี้วันเราก็จะ เอา เวลานาทีหกส่งงานเจ้านายแต่ละมื้อแต่ละวันโดยเอกลักษณ์ของเฮานะครับ ครับหลังจากทำไปทำมาบ่นานกัน เริ่มจะเป็นกังวลเริ่มจะถอนตัวไปตั้งเป้าหมายหมายจุดนั้น นั่นเองนะครับ แต่ละมื้อแต่ละวันครับ ให้พี่น้อง คิดหาวิธีการทำคลิป ให้ความสำคัญครับบ่ต้องไปกำหนดเวลาผ่านเร็วผ่านช้า